ครับผมยิงระยะสามสิบบวกครับ โดนนะครับ เดี๋ยวครับโดนนะครับนู่นครับผมสามสิบบวกครับผม เดี๋ยวครับเดี๋ยวเอาเอาใส่ขึ้นมาเมืองครับผมสามสิบบวกครับโดนแบบฟุกๆครับเฮ้ย เดี๋ยวครับเอาปลาขึ้นมาก่อนครับ ครับผมขึ้นมาแล้วครับผม ผมโอ้โหจักว่าปลายังครับเห็นแต่เงาดำๆผมยิงนะครับผม โอ้ปลานิ่นครับปลานิ่นเห็นแต่เงาดำๆยิงเลยครับเอาเดี๋ยวเอาขึ้นมาครับเอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยใหญ่จริงๆครับใหญ่จริงๆโอ้ ตัวนี้ครับไม่อยากจะพากเลยพี่น้องเอ้ย ใส่นี่ประมาณสามแล้วครับพี่น้องมือมือผมโอ้ โดนแบบฟุกๆครับผมระยะ ระยะสามสิบเมตรครับ ยิงอยู่ปูนครับผม ผมยิงอยู่ห่างบังไฟครับผมเอาครับมันมันครับ โอ้ฟุกอีกแล้วครับ สามครับสามมีครับตัวนี้ ผมออกขึ้นมาครับปืนเรียบร้อยครับนี่ครับ ระยะผมยิงอยู่ห่างบังไฟครับพี่น้อง โดนแบบฟุกๆครับสามสิบบวกครับ ปูนผมยิงอยู่แจคุณครับผม เกือบสุดห้อง อ่าห้องห้องห่วยครับที่เป็นจุกที่หญ้าสุดนะครับ คือเสยครับพี่น้องฟุกๆครับผมอ้าวครับผม โดนแบบฟุกๆครับ นี่ครับ ครับผมขึ้นมาเรียบร้อยครับนี่ครับสามแต้มครับพี่น้อง ลูกดอกยี่สิบห้าเซนทำเองครับใครบอกว่ายิงไกลไม่แม่นครับผมนี่ครับ ตรงเป๊ะครับผม ยี่สิบห้าเซนครับทำเองหัวฟอก นี่ครับมันหมานครับผมสามแต้มสามตัวมานี่เอาครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับคลิปไม่ยาวดูสั้นๆครับผม